ขณะที่กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนานำกำลังพลจิตอาสา 904 และจิตอาสาพระราชทานร่วมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ผู้นำชุมชนและประชาชนบ้านพังกิ่งกว่า 100 คนจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะได้ร่วมกันปลูกหญ้าแฝกจำนวนกว่า 50,000 ต้นที่บ้านพังกิ่งตำบลสมหวังอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงเพื่อที่จะอนุรักษ์ดินรักษาความชุ่มชื้นและเสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่เพาะปลูกรวมทั้งใช้เป็นแนวป้องกันการพังทลายของหน้าดินในช่วงที่ฝนตกหนัก นอกจากการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแล้วกิจกรรมนี้ค่ะยังเป็นการสืบสานแนวพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและต่อยอดสู่การดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนและสิ่งแวดล้อมค่ะ